น็อต วิศรุตถึงกับมองบน หลังควงแม่ชมโชว์ซีนหวาน แคปชั่นมนต์รักเมย์แฟร์ เรียกว่าเป็นช่วงพักผ่อนและเดินทางไปดูโรงเรียนให้ลูกแฝดสายฟ้าพายุที่อังกฤษ สำหรับชมพู่อารยาและน็อต วิศรุต ล่าสุดทั้งคู่ก็มีเวลาที่จะไปสวีทหวานๆกันสองต่อสองบ้าง โดยงานนี้พ่อน็อต วิศรุตได้ลงภาพระหว่างควงคู่ภรรยาคนสวยดินเนอร์หรูเลิศอลังการ ย่านเมย์แฟร์ด้วยโมเมนต์หลายภาพ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงบรรยากาศหวานๆ พร้อมบรรยายว่ามนต์รักเมย์แฟร์ แต่พีคสุดคือภาพสุดท้ายที่แอบมองบนคือใช่เลย กว่าจะได้กินเพราะรอภรรยาถ่ายรูปเมนูอยู่ งานนี้ทำเอาเหล่าคนบันเทิงแห่คอมเมนต์เข้าอกเข้าใจกันเพียบว่าความรู้สึกก่อนจะหม่ำอาหารนั้นเป็นเช่นไร หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ